ในอดีตก่อนจะมีระบบโรงเรียน การศึกษาจะเกิดขึ้นที่วัด เพราะวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นศูนย์กลางของสรรพวิชาต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา พระจึงมีหน้าที่นอกเหนือจากศาสนกิจด้วย แต่นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการศึกษาภายในบ้าน เป็นการศึกษาสายอาชีพ เพื่อสืบทอดวงตระกูลต่างๆ อย่างเช่น บ้านดนตรี บ้านละคร บ้านบาตร ซึ่งจะสืบทอดกันเพียงภายในครอบครัว ชุมชน หรือคนที่มาขอเป็นศิษย์เท่านั้น
อีเอ
เพียง
เพียง
แต่ก่อนนี่เด็กผู้หญิงก็เรียนอยู่กับบ้านอ่านออกเขียนได้นะครับไม่โง่เง่าขนาดนั้นหรอกถ้าเป็นผู้ลากมากดีก็เรียนเย็บปักถักร้อยร้อยพวงมาลัยแต่งดอกไม้นี่พวกลูกผู้ดีลูกชาวบ้านธรรมดาก็เรียนตำน้ำพริกขูดมะพร้าวตำข้าว
แม่ชิมสิ อืม อร่อย
ในละครเรื่องบุษบาลุยไฟ ลำจวนลูกสาวนายสุนซึ่งเป็นนายโรงละคร ที่ไม่ได้เรียนอ่านเขียนก็น่าจะเป็นเพราะนายสุนอยากให้ลูกๆ สืบทอดวิชาร้องรำของตนเสียมากกว่า เพราะว่าเป็นขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นค่ะ